ครับเชิญครับคุณวิจิตราครับ <laughs> เชิญครับ
อ้าววัยรุ่นเพลงมา สุดยอดค่ะสงกรานต์ที่ถนนข้าวหลามนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีให้การต้อนรับดีมาก แล้วนักท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ต่างเต็มที่สุดยอดสนุกจริงๆค่ะ แล้วสงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็จะจัดต่อไปจากวันไหลด้วย บรรยากาศนี่เรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันเต็มที่จริงๆค่ะ โดยเฉพาะช่วงตอนนี้นะคะ เราอยู่กับอเจ้าทั้ง 4 คนเป็นไงบ้างคะมันไหม สนุกไหมคะสนุกมากค่ะ ค่ะเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ สีสันวันสงกรานต์วันสุดท้ายแต่ไม่สุดท้ายสำหรับชาวบางแสนจังหวัดชลบุรีนะคะ เพราะมีวันไหลในวันที่ 16 ถึง 17 เมษายนนี้ แต่ถึงแม้จะไม่ใช่วันสุดท้าย ทุกคนก็เต็มที่เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานสุดเหวี่ยงเหลือเกินค่ะ เล่นเอาไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ จัดหนักจัดเต็มเต้นตามจังหวะเสียงเพลง การแต่งกายก็หลากหลาย ชุดไทยอเจ้าก็มีนะคะและน้ำที่นี่ก็เย็นมาก เย็นชื่นใจทีมข่าวก็เดินไปไหนก็มีการฉีดทักทายตลอดเวลา สีสันเต็มถนนข้าวหลาม อย่างแก๊งนี้นะคะ 3 วันเต็มๆมาทุกปีค่ะ ปีนี้สนุกสุดนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมไม่ต้องห่วงค่ะ เต็มร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ไหมคะวันนี้
ค่ะก็เต็มที่ทุกวันเลยค่ะ คือปีหนึ่ง มีครั้งหนึ่งก็คือจัดเต็ม
จัดเต็ม
ทุกครั้งและทุกวันจนครบ 5 วัน
เล่นมากี่วันแล้วคะ
ค่ะนี่3 วันแล้วค่ะ
โอ
ทุก้วันเลยค่ะ ไม่ได้หยุด
ค่ะแล้ววันนี้คือพี่ๆน้องๆแต่งชุดไทยด้วยแล้วก็ชุดแบบสวยงามแบบนี้เรา ตั้งใจจะมาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
คือตั้งใจเป็นแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าทุกปีต้องเป็นแบบนี้ถ้าไม่ใช่เป็นแบบนี้อยู่ไม่ได้ค่ะ
<laughs> สนุกไหมคะที่นี่
ก็สนุกดีอะค่ะ แต่พอใส่ชุดไทยเขาก็เรียกอเจ้าอเจ้า
อ๋อจ้าจ้า <laughs> น่ารักนะเป็นการสร้างสีสันได้นะคะแล้วที่นี่เล่นแรงไหมอ่ะหรือว่าเล่นกันแบบปลอดภัยเบาๆ
ใช่ค่ะ ปลอดภัยดีนะคะ ไม่มีอะไร
เสน่ห์ของที่นี่นะคะ คือการให้ประชาชนนำถังน้ำอุปกรณ์พร้อมฉีดและสาดใส่ท้ายกระบะ แล้ววิ่งวนรอบถนนข้าวหลามและถนนโดยรอบใกล้เคียงนะคะเลี้ยวเข้าบางแสนสาย 2ส่วนถนนที่จะเข้าหาดเจ้าหน้าที่ก็ปิดถนนนะคะ เพื่อเตรียมสถานที่งานวันไหล โดยวันนี้ค่ะมีตั้งแต่เด็กตัวน้อยๆวัยรุ่นไปจนถึงผู้ใหญ่นะคะ ทุกเพศทุกวัยยกขบวนขนกันมาเป็นครอบครัว สนุกสนานเฮฮาคลายร้อนไปได้เยอะเลยนะคะ และไม่ใช่แต่คนท้องถิ่นเท่านั้นที่มาเล่นต่างจังหวัดก็นิยมมาเล่นด้วย เพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความสนุกค่ะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนั่งรถกระบะแบบนี้มาเลยเหรอ
อ๋อเปล่าค่ะ มาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่แถวนี้ แล้วก็วันนี้ก็พาเด็กมาเล่นกัน ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะที่ถนน
ก็สนุกค่ะ เห็นพวกเด็กมันเล่นกันแล้วมีความสุขกัน
ค่ะเห็นเด็กๆแบบนี้เราดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ให้เขาเล่นอยู่ผู้ใหญ่ก็ดูแลกันหมดทั้งคัน ให้เขาเล่นตามสมควร
ทีมข่าวก็ร่วมเล่นน้ำไปกับเขาด้วยนะคะ ทั้งที่ไม่รู้จักกันก็แต่ก็เป็นกันเองสุดๆ บอกได้คำเดียวว่ามันค่ะ ส่วนเรื่องเต้นก็ไม่น้อยหน้านะคะ จังหวะมันได้ ก็ยาวไปยาวไป คนเยอะความปลอดภัยก็เข้มตามมาเช่นกันนะคะพี่ๆตำรวจสภ.แสนสุขจังหวัดชลบุรีเขาก็ตรวจเข้มเน้นเรื่องเมาแล้วขับจับจริงเพราะถ้าเมาแล้วอาจเกิดอุบัติเหตุได้นอกจากนี้ค่ะก็ได้ป้องกันการก่อเหตุนะคะมีเจ้าหน้าที่ประจำแต่ละจุดทั้งในและนอกเครื่องแบบคอยอำนวยความสะดวกความปลอดภัยอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะภาพรวมตลอดทั้งวันของการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวหลามจังหวัดชลบุรีนะคะแน่นอนค่ะหลายคนอยากจะมาเที่ยวแล้วใช่ไหมคะยังมีอีก2วันนะคะก็คือวันที่ 16 และก็ 17 เมษายนนี้ค่ะก็จะเป็นงานประเพณีวันไหลนะคะซึ่งจัดขึ้นมาทุกปีรับรองค่ะว่าสนุกแน่นอน
ขอบคุณครับคุณวิจิตราครับ <laughs> นี่